Work it, make it, do it, makes us
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีรับสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผม อยู่ผม xcrosz นะ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นคือ The Sims 3 นั่นเองครับ ผมสงสัยว่าอีผู้หญิงคนนี้มึงมองมันทำไม มึงมองผัวทำไม มันมองแฟนตัวเองทำไมครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครให้รู้จักก่อนครับ บุคคลคนนี้ครับ ชื่อว่าทีโน่บลาบลานั่นเองนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับครอบครัว เอ้ยเฮียวิดพื้นแล้ว เฮียโคตรฟิตเอาวิดพื้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทีโน่เมียวิดพื้นแล้ว เมียฟิตแล้วเนี่ย จัดให้สักทีนี้คืนนี้เมียโคตรฟิตเลยอ้าวโหเป็นไงอุ้ยขึ้นลงท่อนบนดี ท่อนขาดี วันนี้สปริงดี จัดให้เมียสักทีดิโอ้ยสุดยอดอะอย่างพร้อมอะอ๋อ ต้องจัดนั่นแหละอย่ามัวคุยแต่ลูกอย่ามัวแต่คุยกับลูกชายเลย อันนี้เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับ นี่ครอบครัวพ่อแม่ลูกครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงดูดูดูเป็นไงนี่โดนตบได้สบาย คนที่สองครับ ชื่อว่าโทนี่นะครับ คนนี้ชื่อทีโน่นะครับ พ่อชื่อทีโน่ลูกชื่อโทนี่นะครับ หลายๆคนคงสังเกตนะครับว่าตัวเขาเนี่ยนะครับ จะยังไงอะ เนี่ยจะสังเกตขาไหม สังเกตขาเขาปะมันจะเป็นแบบเหมือนรอยต่อนะครับ ตัวเขาทั้งตัวเนี่ยเป็นหุ่นยนต์หมดเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนสร้างตัวละครไม่รู้ว่า ทำไมถึง คือตัวละครทั้งหมดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ www.sim3.com นะครับ ที่มีหน้าที่ให้เราได้ดาวน์โหลด mod หรือว่าตัวละครได้เล่นกันนะครับผม เนี่ยดูครับ มันเป็นข้อต่อรอยเหมือนหุ่นยนต์นะครับ เป็นเหมือน อวัยวะเทียมหมดเลยครับ ก็อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดูคนนี้ครับแฟรี่บลาบลาครับ หลายๆคนคงจะได้รู้จักเธอหรือเห็นเธอมาแล้วนะครับ ตอนที่เธอยังเด็กนะครับ เธอก็คือลูกสาวคนเดียวของเอ็ดเวิร์ดผู้ทะเยอทะยานนั่นเองนะครับ ตอนนี้เธอโตแล้วนะครับ ตอนนี้เอ็ดเวิร์ดกับ เอริกะนะครับ ได้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เธอคนเดียวที่มาได้ดีกับสามีคนนี้นะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเธอจะฟิตมาก ฟิตปัง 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 ขึ้นลงขึ้นลงได้สบายๆเนี่ยนะครับ ก็ดูหน้าตาของเธอนะครับ ให้ชัดๆ ตาเหลือก ตาเหลือก วันนี้ฟิตมาก ฟิตปัง พร้อม และคุณจะต้องเห็นเจ้าตัวนี้ครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงของ บ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ เนเน่นั่นเองนะครับผมเป็นม้าสายพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ และพร้อมจะเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อว่า บลาบลา Family Diary นั่นเองนะครับบลาบลา Family Diary เป็นไดอารี่นะครับ เป็นบันทึกเหตุการณ์ของครอบครัวบลาบลานั่นเองนะครับ จะไม่มีกำหนดว่าจะจบเมื่อไหร่นะครับ จะมีกี่ part จบหรือว่ายังไงนะครับ ไม่มีจุดมุ่งหมายครับ เล่นเพื่อสนุกอยาก cast เมื่อไหร่ก็ cast อะไรประมาณนั้นนะครับ ครอบครัวบลาบลานี่ก็คงจะนานๆออกคลิปทีนะครับ เราจะมาสังเกตชีวิตครอบครัวบลาบลากันนะครับ แล้วก็การจัดห้องพวกนี้ผมไม่ได้จัดเองนะ มันจะเป็นเซตครับผมนะ ก็ต้องขอบอกล่วงหน้าก่อน เป็นเซตอันนี้ครับ คือผมขี้เกียจสร้างนานนะครับ ตอนนั้นเร่งรีบด้วยก็เลยเนี่ย เป็นเซตเอามาวางตึ้งตึ้งจึ้งจึ้งจบนะครับ เดี๋ยวหลายๆคนสงสัยถาม นะครับ ก่อนอื่นเราจะทำอะไรดี เราจะต้องส่งโทนี่ไป เราต้องส่งโทนี่ไปเรียนปะ โทนี่เรียน อ๋อ กำลังศึกษาอยู่นะครับ วันพฤหัสขาด อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ นะครับ เบื่อการบ้าน อารมณ์ก็ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ครอบครัวนี้รวยพร้อมนะ มีเงินเป็นล้าน ส่วนแฟรี่บลาบลา เฮ้ย ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวคุณสามีบอกว่า เดี๋ยวคุณสามีจัดให้ เฮ้ย เฮ้ย ทีโน่ เมียนายจะยั่วนายแล้ว เมียนายจะล่อนายเข้าไปในห้องน้ำแล้ว อย่างนี้ต้องจัดให้เมียนายหน่อยแล้ว เชื่อเรา เชื่อเรา นายรออยู่ตรงนี้ นายรออยู่ตรงนี้ นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ เข้าไป เข้าไป โทนี่ เอ้ย ทีโน่ เข้าไป เข้าไป เข้าไปดู เข้าไปดูให้เกิดอารมณ์ก่อน เป็นไง เกิดอารมณ์ยัง ไหนพร้อมที่จะมีอะไรกับแฟนนายยัง เมียนายฟิตมาก นายไม่เห็นเหรอ โอ้ทั้งวิดพื้น ทั้งขึ้นลง ทั้งกระโดดตบ ปลดอานม้า อ๋อ ออกไปปลดอานม้าก่อน เฮ้ย ก่อนที่นายจะปลดอานม้า นายปลดกางเกง แล้วทำกับเมียนายเรียบร้อยดีกว่าเว้ย ทีโน่ เชื่อดิ แล้วดูเมียอาบน้ำไม่เกิดอารมณ์ <laughs> ทำไมกูจังไรอย่างงี้วะ <laughs> ทีโน่บอกทีโน่พร้อมแล้ว จัดไป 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 จัดไปสักดอก เฮ้ยที่รัก วันนี้ฉันไม่ไหวแล้วนะ จูบกัน เอ้ยม้ามึงออกไป อย่าไปแอบดู โอ้ม้าแม่งคึก ดูดิ ดูดิ ม้าแม่งคึก นั่นแหละ ออกไป เอ้า วิ่งอะ โดนแน่ วูชุดพ่อมึง ไอเด็กเวน ไอโทนี่ ไอเด็กเวน คนเขาจะวูฮู้กัน เขาจะได้กันอยู่แล้วอ่ะ มึงมาขี้เหี้ยอะไรตอนนี้ วูชุดพ่อมึงอ่ะ โอ้ เขาจะได้กันอยู่แล้ว มึงรีบๆใช้เลยนะ ไอ้ลูกเวนตะไล ไม่อยากมีน้องเหรอ เนี่ย ฮะ มาฉี่อะไรตอนนี้วะ เอา เธอเป็นไร moonwalk เหรอ โอ้มาคึกมาคึก เสร็จยังเสร็จยังเสร็จมึงออกมาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โทนี่มานี่เลย พ่อแม่เขาจะทำธุระกันในห้องน้ำ โอ้ มาฉี่ไม่ดูเวลาเลยอะโทนี่เป็นเด็กดีต้องเชื่อฟังพ่อแม่ ถ้าจะดีกว่านี้ต้องเชื่อฟังเราต้องเชื่อฟัง xcrosz นอนอยู่เฉยๆเฮ้ยเฮ้ยที่รักที่รัก ทีโน่บอกที่รักที่รักลูกหลับแล้วลูกหลับแล้วเมื่อกี้ เอายังไงดีอะ ต้องจูบก่อน <laughs> เฮ้ยมาดูต้นทางให้ทีนะอย่าให้โทนี่เข้ามาแบบเมื่อกี้อีกนะเว้ย ไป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 เร็ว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 ไปเร็ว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  เฮ้ยไปเร็วห้องน้ำว่างแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของม้านั่นเองนะครับเป็นส่วนของเนเน่นะครับเนี่ยมีทั้งฟาง มีทั้งอะไรนะครับบูฮูกลับเฮ้ย <laughs> บูฮูกันในฟางให้ด้วยเหรอ ไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ เอาแล้วครับผมใส่กันอย่างนัวเนียนัวเนียสั่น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 ใหญ่สั่นใหญ่แอบดูไม่ได้แอบดูไม่ได้ว่ะ อ้าว เสร็จเลยเอาเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ทำไมกูหื่นงี้วะ โอเค แฟรี่บลาบลาเธอจะต้องเป็นแม่ครัวทำอาหาร ส่วนทีโน่ เอ้าทำไมตัวเกมมันบั๊กบ่อยอย่างนี้เนี่ยฮะ การส่งเสริมความรักการดูแลเฮ้ยต้องให้อาหารม้าเป้าวะ การผูกม้า ไม่ฟางกระจัดกระจายฟางกระจัดกระจายคืออะไรวะเอาเฮ้ยเกมแม่งบั๊กเว้ย ทะลุเข้ามาในกำแพงได้ด้วยโอ้เทพอ๋อมีประตูออกมาจากข้างหลังบ้านอีกนะครับ ดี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 ได้อยู่ได้อยู่ แล้วจะให้อาหารม้ายังไงเหรอ ให้อย่างนี้ป่ะอ๋อ ทำให้มันกระจัดกระจายอะไรประมาณนี้ป่ะให้ม้ากินได้อะไรประมาณนี้ป่ะ เธอก็ เตรียมตัวเป็นแม่ครัวได้แล้วนะ <laughs> ส่วน โทนี่ไม่ดีนะลูกอย่าทำแบบเมื่อกี้อีกนะลูกมันไม่ดีนะจะฉี่ดูเวลาบ้างนะลูก ส่วนโทนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับทำให้ฟางมันกระจัดกระจายจะได้กินฟางได้นั่นเองนะครับม้ากินฟางเป็นอาหารนะครับ ส่วนโทนี่เองที่รักจ๋าหิวแล้วเมียยังเรียนการทำอาหารไม่เสร็จเลยนะครับ ทีโน่ก็เลยจะต้องไปเตรียม mac and cheese เองนะครับผม ไป ทำอาหารให้ลูกเมียกินก่อนเว้ยเมียยังเป็นแม่ครัวไม่ได้เว้ยแต่ตอนนี้แฟรี่จังแฟรี่ปวดขี้แฟรี่ต้องไปขี้แล้วเอาหนังสือวางในชั้นเร็วอยู่ โทนี่เรียกว่าไงโทนี่ โทนี่ตื่นแล้วเฮ้ยโทนี่ดูอะไรอ่ะเป็นเด็กเป็นเล็ก อ๋อดูหนังผีตกใจ เดี๋ยวเราจะดูเป็นเพื่อนโทนี่กันครับ วายเอาเปลี่ยนทำไมไอ้เชี่ยนี่ขี้กลัวแน่นอนมึงกลัวผีขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากดูแล้วหนังผีเมื่อกี้พอผีโผล่ไอ้เชี่ยนี่แม่งรีบปิดเลยกูรู้นิสัยมึงแล้วมึงเป็นคนกลัวผีใช่ไหม มึงเป็นคนกลัวผีใช่ไหมโทนี่ฮะไอเด็กเป็ด โทนี่เด็กนรก <laughs> มาม่าเมื่อกี้หนูดูหนังผีมามาม่า ทำเสร็จยังอะ โอ้กำลังทำนี่ต้องไปเข้าห้องน้ำด้วยเนี่ย เดี๋ยวทำอาหารให้เสร็จก่อน <coughs> ใส่เข้าไป <coughs> ใส่เข้าไปให้หมด <laughs> อร่อยไหมเนี่ยกินได้ไหมเนี่ยอ่ะชิโน่ <coughs> บลาบลาแฟมิลี่นั่นเองนะครับคุณน้าเขาเอ้ยข้างนอกฝนตกเหรอ จริงป่าวะ ฝนตกจริงด้วยนะครับ กินได้ปะเนี่ยไม่โอ้ กากว่ะเฮ้ยไม่กินนะเว้ย ให้เมียมาทำดีกว่าเป็นผู้ชายไม่ต้องทำอาหารหรอก ทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดแล้วก็ไปใช้โถส้วมซะคนอื่นเขาหิวกันทั้งบ้านแล้วเนี่ยไปเตรียมอะไรให้ครอบครัวกินหน่อยแล้วเสิร์ฟอาหารเย็น เอา mac and cheese แล้วกันนะเดี๋ยวจะเร่ง speed ให้เดี๋ยวหิวตายกันทั้งบ้านแล้วจะซวย นะ โทนี่ก็รอกินอยู่เนี่ยมึงจะดูหนังผีอีกแล้วใช่ไหมอ๋อรอบนี้เล่นเกมครับกลัวหนังผีเมื่อกี้มันเจอผีแล้วมันปิดเลยเว้ยยี่โคตรฮา เข้าไปนั่งเข้าไปนั่งอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนโซฟาครับโซฟานี้มันนั่งได้แค่2คนเนี่ยมันมีแค่2อันเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น โซฟายาวนะครับ นี่ดูนี่ ทีโน่ นายต้องมาดูนี่มือโปรเขาทำกันแบบนี้โอ้นายไม่เซียนเลยว่ะ นะ เป็นไงเป็นไงคลุกเคล้ากันคลุกเคล้ากัน คลุกเคล้ากันอ๋อรู้สึกว่าจะปรับให้แบบ ให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับนี่มีการคลุกเคล้าคลุกเคล้าด้วย มันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะดูดิ เหมือนสมอง <laughs> อี พูดแล้วขนลุกกินกันไปได้ไงวะเนี่ยฮะ ง่วงนอนด้วยหิวข้าวด้วยเดี๋ยวกินอะไรก่อนแล้วค่อยนอนเนาะ โอเคปะ ทำอาหารต่อทำไมแม่เธอก็ทำอาหารอยู่แล้วเธอจะไปทำอาหารต่อทำไมล่ะโทนี่โทนี่ ไปนั่ง ไม่ต้องแล้วมานั่งเร็วรู้ว่าหิวนั่งรอกินข้าวเลย เออรู้แล้วว่าหิวก็มาเถอะนะ มันบอกว่าหิวฮะได้ยินไหมเมื่อกี้หิวฮะก็รู้แล้วว่าหิว มันก็รีบๆทำหน่อยสิเอ้าเชี่ย โถ่ กินได้ไหมเนี่ย อาหารไหม้อีกแล้วอ่ะ กินเข้าไป กินกันทั้งครอบครัวนี่แหละ ยังไงก็ต้องกินอ่ะ เพื่อดำรงชีวิตอยู่อ่ะ ไปกินให้หมด รีบๆกินเถอะนะรีบๆกินเถอะนะเร็วเร็วเร็ว อ้าวไอเช่นนี่ทำอาหารใหม่กินเลยอ่ะเอายังไงอ๋อ ทีโน่บอกว่ากูไม่กินหรอกของไหม้อ่ะกินไม่ลงนะครับก็เลยมาทำกินเองคนเดียวนะครับผม เอายังไงตอนนี้กำลังมีปัญหากับการทำมึงทำ mac and cheese แล้วไม่มึงก็เลิกทำ mac and cheese สิวะมึงทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอฮะ กลัวแมงสาบนอนไปเถอะ เฮ้ทีโน่ถึงเวลาเข้านอนแล้วเด็กน้อยอ้าวนอนก่อนเพื่อนเลยเว้ย โอ้โหท่านอนน่ารักมาก นะครับคงจะถูกใจสาววายโลลิคอนโลลิคอนวายวายลิคอน วายลิคอนนี่ผมแต่งเอาเองนะ แบบประมาณว่า แบบ เป็นสาววายชอบเด็กอะไรประมาณนั้นว่า <laughs> เป็นอะไรหิวก็แดกดิอ้าวทำไม่อีกแล้วเหรอเออกินก็ไปเหอะกันหิวเร็วกินแล้วจะได้ไปนอนเมียรอแล้วน่ะโอ้ เลือกมากจริงๆเลยนะอ่ะแล้วกูจะเปิดแผนที่มาใหม่เนี่ย รีบๆกินเร็ว ไปเข้านอนได้แล้ว <coughs> นอนหลับเลยเนี่ย ไปเรา service สาววายก่อนครับ หนุ่มหน้าเคะคนนี้ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับสาววายหรืออะไรอะไรวายมากมายนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบดูผู้ชายผู้ชายตืดกันเนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผู้ชายผู้ชายผู้ชายยังไม่ชอบเห็นผู้หญิงตืดๆกันเองเลยนะครับตีชิงฉับชิงฉับเล่นดนตรีไทย อ่ะน่ารักไหม นะน่ารักดีนะ ตัวละครเขาสร้างออกมาได้สวยนะครับเอา speed เอาเป็นไรเป็นไรฝันร้าย ฝันถึงม้าอย่างเดียวเลยอ๋อต้องมาดูอุปนิสัยครับอุปนิสัยของเด็กคนนี้นะครับชอบการขี่ม้านั่นเองนะครับแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็มีความอัจฉริยภาพด้านดนตรีนะครับโตขึ้นไปก็คงจะเป็นนักดนตรีนั่นแหละนะไม่ได้เป็นอะไรมากมายนี่ก็เป็นห้องส่วนตัวของเขานั่นเองนะครับ นะมีคอมให้เล่นอะไรประมาณนั้น ส่วนแฟรี่บาบานะครับเรามาดูอุปนิสัยกันบ้างนะครับเป็นคนที่ อ้าวทำไมค้าง อ้าวเชี่ยเกมค้าง no what the โอเคนะครับเรามาดูอุปนิสัยของแฟรี่กันบ้าง เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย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 ใครมาเฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนบุกบ้าน เอเลี่ยนบุกบ้าน มายืนหลับทำไมมาฉี่แตกเฮ้ยมาเอเลี่ยนบุกบ้าน มาเอเลี่ยนบุกเอ้ยตื่นก่อนเอเลี่ยนบุกบ้าน เฮ้ยมันจะเอาม้ากูไปวิจัยหรือเปล่า เอา moonwalk moonwalk อีกเอา moonwalk ใครผ่านตรงนี้แม่งต้อง หมุนเป็น spin right round เลยเอา spin right round เอา ไม่เคยเห็นม้า อ้าวชิบหายเฮ้ยเป็นโอกาสอันดีที่จะ ดูมันดูอะไรของมันวะเอเลี่ยนบุกบ้านเป็นโอกาสอันดีที่จะตีซีกับมนุษย์ต่างดาวนะเว้ย ดูหน้าเอเลี่ยน มึงมาทำอะไรที่นี่ มึงมาทำอะไรที่โลกวะ มึงนั่งยานมึงมาทำไม มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาทำหน้ามึนเลยนะเอาไปเลยนะ ปล่อยมันไปครับเราจะมาสังเกตดูว่ามันจะทำอะไรอีกนะครับผม เฮ้ยเอเลี่ยนไปไหนวะ อ้าวเอเลี่ยนหายไปแล้วครับ แป๊บแป๊บวิ่งหายไปแล้วปล่อยมันไปครับให้มันไปเกียนบ้านอื่นครับมันไม่ต้องมาบ้านเรานะเฮ้ยแม่งยังอยู่เว้ย มันสำรวจอยู่ครับว่าบนโลกนี้มีอะไรบ้างอ้าวไปแล้วโอ้โหอยากได้ยานแบบนั้นว่ายานแบบนั้นแม่งเท่สัส มันไปเลยครับเอเลี่ยนตัวนั้นครับ ไปเลยครับ อ้าวตื่นขึ้นมาไหมเนี่ยโทนี่เป็นไรเหรออ๋อนายต้องไปฉี่แล้วแหละนะ ห้องน้ำนี่อยู่ไกลบ้านเอ้ยอยู่ไกลจากห้องนอนมาก ไปฉี่ซะหน่อยเฮ้ยโทนี่พ่อแม่หลับอ่ะเปิดคอม fapping ได้เลยนะเว้ยแฟบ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  <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆก็แฟบได้นะถ้าเกิดแบบว่าปิดประตูห้องอะไรอย่างงี้ ไม่มีใครเข้ามาหรอกล็อกประตูให้ดีๆ เอ้ยล้างส้วมหน่อย ทำส้วมสกปรกก็ต้องล้างส้วมนะจ๊ะเด็กดี เฮ้ยพ่อแม่ตื่นยังพ่อแม่ตื่น อ้าวยังไม่ตื่นนี่หว่าแล้วเปิดไฟทำไม โอ้โหนอนกอดกันกลมเชีย นอนกอดกันกลมเชีย เฮ้ยโทนี่เฮ้ยโทนี่ทำอะไรดี หนุ่มน้อยโทนี่กับค่ำคืนอันแสนสนุก เฮ้ยไปทักทายม้าหน่อยเร็ว ดูแลเปลี่ยนชื่อ เนเน่จัง นี่ดีกว่า จูนี่ ชื่อม้า ใส่นามสกุลบาบา นี่ชื่อม้าจูนี่ มันนอนอยู่ก็อย่าไปกวนมันสิแม่ ก็ปล่อยมันนอนไป ม้ามันหลับอยู่นะครับ เวลาม้า <laughs> ม้านี่ปกติมันยืนหลับเหรอวะ ไม่เข้าใจ พ่อแม่ยังไม่ตื่นเลย โทนี่ จะเล่นของเล่นแล้ว เฮ้ย ทุกคนเห็นของเล่นฉันไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่นของเล่นให้ดูเองอ่ะ อ้าว วันเกิดมึงเหรอเนี่ย โทนี่ เอ้ย ทีโน่ อ๋อ ทีโน่ อ๋อ วันเกิดไอ้หัวหน้าครอบครัวผู้ชาย ฟิวฟิวฟิวเอ้ย เด็กเล่นของเล่นก็น่ารักไปอีกแบบ เอาเอ้ย มึงอย่าเอานิ้วไปจิ้มอย่างนั้นสิ มันจักกะจี วิววิวบินไปแล้ว บินไปแล้ว วิววิววิวเอ้ย บินไปแล้ว ดูหน้าไดโนเสาร์ผูกโบมันนี่ หน้าไม่ได้อยากจะเล่นกับมึงด้วยเลยนะ มึงดูหน้ามึงดีๆดิ โทนี่ หน้าไม่ได้อยากเล่นกับมึงเลย <laughs> มึงดูหน้าดิ นี่ไดโนเสาร์หรือกบมันเนี่ย รู้ไม่ออก จระเข้ มันคือจระเข้เว้ย วิวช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 ิว <laughs> เอามึง เล่นเป็นปะเนี่ย โอ้ เล่นไม่เตียนเลย โอ้ เฮ้ย <laughs> เอายังไงต่อดี เฮ้ย ยุงกัด ยุงกัด ยังไม่ตื่นกันเลยครับ ตอนนี้มันยังไม่ตื่นกันเลยครับ <laughs> ยังไม่ตื่นเลย นอกจากไอ้โทนี่เนี่ย วันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ ชิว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 หัวเราพ่อง เก็บเตียงนี่ ผมเห็น โทนี่เล่นแล้วก็นึกถึงวัยเด็กนะครับ นึกถึงวัยเด็ก ตอนที่เรายังไม่มีคอมพิวเตอร์กันนะครับ เราเล่นอะไรกันนะ เล่นของเล่นโดดยาง เมื่อก่อนผมมีทหารตัวเขียวๆด้วยนะ ชอบเล่นมาก โคตรชอบเลยทหารตัว เขียวๆอะ เฮ้ยโทนี่รถนักเรียนมาแล้ว ไปโรงเรียนแล้วนะคะแม่ เอาแม่ตื่นแล้วนี่หว่า เอ้ยไปโรงเรียนแล้วนะครับแม่ บอกงี้นะครับ ไม่ใช่คะนะ โหทั้งรถนักเรียนมีมึงคนเดียว โอ้เจ๋งดีว่ะไปเดี๋ยวเราจะไปส่งโทนี่ที่โรงเรียนกันนะครับ เราจะตามเขาไปนั่นเองนะครับผม ไปเชี่ย ไปโทนี่จะไปโรงเรียนแล้วว้าวว้าวว้าวนอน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 รถนักเรียนไปรับไปส่งอย่างดีนะครับ เฮ้ยถึงโรงเรียนแล้ว โรงเรียนก็ไม่ได้ไกลแล้วนะวะนี่ว่า ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วไอ้หนู ตั้งใจเรียนด้วยนะโทนี่ เดี๋ยวซื้อของเล่นให้
Gibi Tra.
ทำอะไรของมึงเนี่ยเขาเข้าเรียนกันหมดแล้ว ไปเข้าเรียนเร็ว เฮ้ยนี่ใครเนี่ย ไป โอ้กิ่งเข้าเรียนแล้วนี่ครับโอเคเราก็เข้าเรียนกันแล้วนะครับผมอ้าว จูนี่เป็นอะไรจูนี่อยากออกกำลังกายอ๋อไม่เป็นไรครับเรามาดูแฟรี่บาบาบ้างครับตื่นมาเธอก็เล่นเกมเลยนะเธอไม่คิดจะอาบน้ำทำกับข้าวให้คุณสามีกินเลยเลยไงเฮ้ย
Zombie.
เสื้อมันแปลกๆก็วะอ๋อตกใจทำไมเหี่ยวงั้นน่ะเฮ้ยคุณว่าไหมครับว่าทำไม มันเหี่ยว ทำไมมันดูเหี่ยวเหี่ยว คุณผู้ชายน่าจะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรนะ
Nor. Oh.
เอ้ย
Zubi.
เดี๋ยวประเด็นคือ
Oh, Yaji. Ha ha.
แฟรี่เล่นอะไรอ่ะ
Oh, Bimba.
แฟรี่
Oh, Whipno.
เล่นเกมอะไรอ่ะ แฟรี่ทำไมมันไม่มีภาพอ่ะแฟรี่ เฮ้ย เรียกคุณริวเร็ว อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ยาย
Ooh, ooh.
บ้า โคตรบ้าเลย มึงเล่นอะไรของมึงจอทีวีก็ไม่เปิด อะไรของมึงวะ ไหนลองเล่นดูอีกทีดิ มึงหยิบรีโมทปิดอะไรบอกกูที นี่ได้เล่นนะครับ เมื่อกี้ภาพไม่เปิดครับ
No.
เรื่องนี้คิวจะไม่ยุ่งครับ ขอเชิญเธอเลยนะแฟรี่คิวจะไม่ยุ่ง ส่วนมึงเพิ่งตื่นใช่ไหมมึงนี่ขี้เซาอ่ะคนในบ้านเลยนะตื่นตั้ง10 โมง โอ้ขี้เซามาก ถึงเวลาทำกับข้าวให้เมียจ๋ากินละยังมาเปิดเพลงอีกอ่ะ
Zubi.
อ๋อนี่ห้องทำงานเนี่ย
Bimba.
โอเคก็ดี เสิร์ฟอาหารเช้าดีกว่า นะ ม้ามันคึกละ ม้าก็ได้ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะครับฝึกกระโดดดีกว่าน้องม้า ฝึกกระโดดเร็วจูนี่ ม้าตัวนี้ผมรักที่สุดในโลกนะครับ <laughs> เน่าแล้วเนี่ยของที่มึงทำนี่ทั้งหลายเฮ้ยเลิกเล่นเกมได้แล้วมาทำความสะอาดช่วยคุณสามีหน่อยสิเป็นแม่บ้านแม่เรือนบ้างนะเธอไม่ใช่วันเอาแต่เล่นเกม นิสัยเหมือนใครเนี่ยฮะฮะฮะ เฮ้ยว่าไงโทนี่ เฮ้ยโทนี่ ยังเรียนอยู่นะครับ หวังว่าโทนี่คงจะไม่โดดเรียนนะครับ <coughs> อ่ะ ทำอาหารให้เรียบร้อย โอ้โห
Ah, Niborgo.
อะไรอ่ะ
Redige Misa.
มึงทำความสะอาดไม่ได้เหรออ๋อมันยืนขวางอยู่ครับแปลกจังเนาะ แปลกจังเนาะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำความสะอาดให้หมดและซ้อนกันไป ยัดเข้าไปนั่นแหละนะแล้วก็ แฟรี่นั่งรอกินข้าวเลยไปนั่งรอกินข้าวเลย แล้วก็ทีโน่นะครับ เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินเองใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละวัฟเฟิลวัฟเฟิลเห็นวัฟเฟิลละเห็นวัฟเฟิลละ เรียบร้อยนะครับ ผมว่าคนที่ทำอาหารเก่งที่สุดในบ้านตอนนี้เป็นทีโน่แล้วนะ เรียกสมาชิกในครอบครัวมากิน
Ding.
ไปแล้ว
Oh.
และทั้งคู่ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ เอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับไม่รู้จะได้ทำต่อป่ะนะ ต้องดูก่อนว่า กระแสตอบรับเป็นยังไงนะครับผมอาจจะ cast ไม่ค่อยดีนะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ